Honda Big Bike excites the world.
ตอนที่ 7 เทคนิคการขับขี่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ 2ในตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องของการคาดการณ์ในอุบัติเหตุและวิธีการรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อุบัติเหตุจากทางโค้ง สาเหตุหลักคือการที่เหล่าไรเดอร์เลี้ยวโค้งโดยใช้ความเร็วเกินกำหนดรวมถึงการไม่จัดท่าทางและเตรียมการเรื่องลดเกียร์และการเบรกให้เรียบร้อยก่อนเลี้ยวซึ่งหากไรเดอร์ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับองศาของทางโค้งก็จะช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเช่นทางโค้งที่ให้ใช้ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากขับมาตามที่กำหนดก็จะสามารถเลี้ยวโค้งได้อย่างนุ่มนวลปลอดภัยหากเพิ่มความเร็วเป็น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังอยู่ในองศาของทางโค้งได้แต่ทิศทางในการเลี้ยวโค้งจะเริ่มห่างออกไปแต่ถ้าเพิ่มความเร็วเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะมีทิศทางที่กว้างขึ้นจนหลุดโค้งและที่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะหลุดออกจากโค้งไกลออกไปที่สุด และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนเลี้ยวโค้งต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งการเบรกลดเกียร์และการจัดท่าทางในขณะที่รถตั้งตรง 90 องศา และเมื่อถึงทางโค้งหรือล้อเอียงก็เพียงบังคับทิศทางและรักษาสมดุลของรถให้มั่นคง ทั้งนี้ควรประเมินสภาพของโค้งและสภาพพื้นผิวถนนด้วย และทริคสำคัญของการเข้าโค้งที่ไรเดอร์ควรจำให้ขึ้นใจก็คือ ก่อนเข้าโค้งให้ช้าจัดท่าทางให้ดีใช้ความเร็วให้เหมาะสมและห้ามเบรกหรือเปลี่ยนเกียร์ในระหว่างที่ล้อเอียงหรือในระหว่างที่รถเลี้ยวโค้งเด็ดขาดหมั่นฝึกให้ชำนาญเพื่อการเล่นโค้งของเหล่าไรเดอร์ที่ปลอดภัยและสนุกมากยิ่งขึ้น อุบัติเหตุจากพื้นถนนที่ไม่ปกติ สาเหตุหลักคือการที่ไรเดอร์ไม่ยอมลดความเร็วเมื่อผ่านพื้นผิวถนนที่ไม่ปกติทั้งจากกรวดทรายน้ำเจิ่งนองและแผ่นเหล็กตามทางก่อสร้าง ซึ่งถ้าหากไรเดอร์ประเมินสถานการณ์ให้ดีสักนิดว่าถนนที่กำลังผ่านมีสภาพผิดปกติ ให้ค่อยๆผ่อนคันเร่งลดความเร็วและใช้เกียร์ต่ำหลีกเลี่ยงการใช้เบรกมือและเท้าอย่าเร่งคันเร่งแรงเกินไปเพราะอาจทำให้ล้อหลังหมุนเสียหลักสุดท้ายสิ่งสำคัญคือความไม่ประมาทและประเมินสภาพเส้นทางการขับขี่เพื่อความปลอดภัย อุบัติเหตุจากการขึ้นลงทางลาดชัน สาเหตุหลักยังคงเป็นเรื่องของความเร็วเพราะส่วนใหญ่ไรเดอร์มักเร่งเครื่องขึ้นมาเมื่อต้องขึ้นทางลาดชันหรือสะพานทำให้เกิดมุมอับสายตาจนมองไม่เห็นรถที่สวนขึ้นมาหรือรถที่จอดอยู่ริมทางแต่ถ้าไรเดอร์ลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำรวมถึงการลุกขึ้นยืนเพื่อเพิ่มมุมมองให้กว้างไกลขึ้น ที่สำคัญการลุกขึ้นยืนยังช่วยในเรื่องการทรงตัวและการซับแรงกระแทกได้อีกด้วย ให้คิดอยู่เสมอว่าทางลงข้างหน้าเป็นทางที่ไม่สามารถมองเห็นได้พร้อมเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาดังนั้นเหล่าไรเดอร์ต้องเรียนรู้และฝึกฝนเพื่อเตรียมรับกับทุกสถานการณ์บนท้องถนนที่สำคัญต้องคิดอยู่เสมอว่าทุกครั้งที่สตาร์ทอาจมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ในทุกเสี้ยววินาที